The Tubarial salivary glands, a potential new organ at risk for radiotherapy. ต่อมน้ำลายชนิดใหม่ที่ส่งผลกระทบต่อการรักษาด้วยการฉายแสง ทีมศัลยแพทย์ชาวเนเธอร์แลนด์ได้สแกนและค้นพบต่อมน้ำลายคู่ใหม่ของมนุษย์ เกิดจากความบังเอิญจากการใช้เครื่องฉายรังสี เพื่อตรวจหามะเร็งต่อมลูกหมาก ระบบต่อมน้ำลายประกอบด้วยต่อมสามคู่หลักๆ และต่อมเล็กๆ อีกประมาณ หนึ่งพัน ต่อม ที่กระจายอยู่ทางเดินอาหารส่วนบน ที่อยู่ชั้นใต้เยื่อเมือกคล้ายกับเซรุ่มที่เป็นเมือกเมือกหรือต่อมเล็กๆ ที่มีท่อรวมกัน ผลิตน้ำลายที่จำเป็นสำหรับการเคี้ยว การกลืน การย่อย การรับรส การรักษาฟัน และที่ใกล้ท่อหูที่เป็นชั้นใต้เยื่อเมือก
บทนำนะคะ การปรากฏตัวของต่อมน้ำลายที่ไม่มีใครเคยสังเกตเห็นมาก่อน เกิดจากการที่สงสัยว่าโพรงจมูกของมนุษย์หลังจากที่ได้รับการเอ็กซเรย์ด้วยรังสีโพซิตรอน และรังสีแกนแอนติเจน เฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมาก จะมุ่งไปที่การอธิบายเฉพาะต่อมน้ำลาย และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นหลังจากการได้รับการรักษาด้วยรังสีค่ะ วิธีการนะคะ โดยวิธีการสแกนขั้นสูงที่เรียกว่า พี เอส เอ็ม เอ พี อี ที และ ซี ที โดยการฉีดกลูโคสเข้าไปในกัมมันตภาพรังสี โดยเครื่องมือวินิจฉัยนี้จะเน้นการตรวจเนื้องอกภายในร่างกาย ซึ่งต่อมนี้นะคะจะเป็นต่อมที่พบทางด้านหลังของโพรงจมูก ติดกับเพดาน แล้วก็อยู่บริเวณกึ่งกลางศีรษะ และสองต่อมนี้นะคะมีลักษณะคล้ายกับต่อมน้ำลาย โดยศัลยแพทย์ที่มหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัม ได้ตั้งชื่อต่อมนี้ว่าต่อม Tubarial ซึ่งเกิดจากลักษณะกายวิภาคของมันก็คือบริเวณเหนือต่อมทูรัสทูบาเรียสค่ะ ผลลัพธ์นะคะจากการศึกษาผู้ป่วยทั้งหมด หนึ่งร้อย ราย เป็นเพศชาย เก้าสิบเก้า ราย และเพศหญิง หนึ่ง ราย โดยมีอายุเฉลี่ยคือ หกสิบเก้า ปี จากช่วงอายุ ห้าสิบสามถึงแปดสิบสี่ ปีนะคะ ก็พบต่อมน้ำลายชนิดนี้เช่นเดียวกัน โดยมีการตั้งสมมุติฐานว่าอาจจะมี Serous Acini อีกจำนวนมาก โดยมีบทบาททางสรีรวิทยาสำหรับการหล่อลื่นและการกลืนในช่องจมูกและช่องปาก โดยต่อมนี้นะคะมีลักษณะที่เข้าถึงได้ยากที่จะสอดส่องเข้าไปค่ะ
สรุปแล้วนะครับ การค้นพบครั้งนี้ทำให้สามารถหลีกเลี่ยงการฉายรังสี ในการรักษาเพื่อไม่ให้ไปโดนต่อมน้ำลาย เพราะต่อมน้ำลายมีความอ่อนไหวต่อรังสีได้ง่าย ถ้าผู้ป่วยโดนรังสีแล้วอาจทำให้เกิดอาการปากแห้งได้ครับ